โอเคครับ ก็สำหรับคนที่สามารถเปิดประตูแล้วก็ทำ quest ครบแล้วนะครับ ก็สามารถ warp ไปโลก2ได้เลยเนาะ โอเคครับ ก็พอมาถึงโลก2ครับ พอเรามาตรงนี้ครับ เราเดินเข้ามาตรงนี้ ฝั่งขวาตรงนู้นจะมี quest ลิงนะครับ ไปรับได้ มันจะให้เราส่งกล้วย 30 อัน มันจะได้เงินมาอีกประมาณเกือบ 30,000 อ่ะ ก็สามารถไปรับแล้วก็มาส่งได้ครับ อยู่เกาะนี้เลยครับ เกาะนี้ ถัดจากเกาะนี้ไปเกาะนู้น โอเค ในส่วนนี้จะมีปืนใหญ่ครับ ยิงขึ้นไป มันจะขึ้นไปด้านบนเนาะ ตรงนี้ แต่ผมจะยังไม่ขึ้น ผมขอพูดของด้านล่างก่อน ตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการขายซื้อน้ำยา ขายอาวุธที่เราตีเนาะ มาเรื่องของ pickaxe สำหรับผมนะที่แนะนำเลย ผมคิดว่าโคบอลพอละ 40 พอ แล้วถ้าทุกคนอยากซื้อก็อาจจะมา 67,000 ตรงนี้ แล้วก็ไปซื้อ 120,000 แต่ว่าแนะนำคิดว่าแค่ตรงนี้พอแล้ว พอได้ pickaxe อันเนี้ย เราจะสามารถขุดแร่ได้ทั้งหมด 2 แร่เนาะ ก็จะเป็น ในส่วนของ 250 ใช่ไหม 250 อันเนี้ยจะขุดได้ มันใช้แค่ 16 แล้วก็จะขุด 750 ได้ อันนี้ 39 อันนี้มันจะ 40 เราสามารถขุดได้หมด 2 แร่นะครับ พอเราขุดได้ 2 แร่ เราก็จะมีโอกาสได้ลูกตาเนาะ เพราะว่าอันนี้ออกทุกแร่ ที่เราขุดเลย ทุกหินที่เราขุดเนาะ มันจะเป็น basalt rock กับ basalt core เนาะ 20 น่าจะเป็นล็อก ถัดมาจะเป็น core ก็มีโอกาสออกลูกตา ผมแนะนำลูกตาเนี่ยเก็บให้ครบ 4 อัน แล้วก็มา craft อาวุธเลยครับ ในส่วนของตรงนี้น่าจะมีแค่เซนเซที่มี quest แล้วก็อันนี้เป็น quest ประจำวันนะครับ สามารถรับได้ เพราะว่าผมเคยทำส่งไปแล้ว แล้วมันดีก็คิดว่าประจำวัน rune แล้วก็ enchant นะครับ ส่วนของอาวุธที่แนะนำก็จะเป็นลูกตา 4 ก้อน แล้วก็ craft เป็น อันไหนว่า อะไรก็ได้เนาะ อีก 2 อัน นะครับ ก็จะมีโอกาสได้อันนี้ ลูกตาเราจะได้ buff เต็มๆเนาะ เดี๋ยวผม craft ให้ดู อาวุธที่แบบอยากจะให้ทุกคนได้จริงๆ น่าจะเป็นแบบ spear มั้งที่มันตีไวๆอ่ะ ผมมีแล้วอันหนึ่ง เดี๋ยวผม ให้ดูเนาะ เนี่ยครับ เราจะเอา buff ลูกตาอย่างน้อย 30% ถ้าแบบอยากลองคำนวณเป๊ะๆอาจจะ มีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แบบเอาไป craft ให้ก็ได้เนาะ ถ้าผมไม่ลืมนะ โอเค อาวุธที่มันจะได้อะมันจะมีบวก damage ทั้งหมด 15 แล้วก็ลดเลือด แต่ Attack Speed อ่ะมันก็จะขึ้นอยู่ตามอาวุธด้วย อันนี้จะค่อนข้างช้านะครับ ถ้ามีใครมี rune ตีไวก็สามารถมาแบบเปลี่ยนมาใส่ rune ตีไว อย่าลืม enchant ก่อนครับ แต่เดี๋ยวผมจะใช้ spear แล้วกันเนาะผมชอบ spear มากกว่างั้นเดี๋ยวผมลองอีกอันหนึ่งให้ด้วย แล้วก็สำหรับชุดเกราะมีอะไรก็ใส่ๆไปก่อนนะครับมันก็ค่อนข้าง จะช่วยได้เยอะเรื่องของชุดเกราะ ขอขายก่อน ในส่วนของพอเรายิงขึ้นมาปั๊บมันก็จะมี quest ในส่วนตรงนี้มันไม่ใช่ quest มั้งมันแค่เหมือนคุยเล่นตรงนี้ก็จะเป็น quest นะครับสามารถมาคุยได้ มันจะเป็นพอเราทำเสร็จตรงเนี้ยอย่าลืมมาส่งครับ quest มันจะไม่ได้ rerun ให้อันนี้น่าจะประจำวัน ผมเพิ่งรับไปเนาะตรง นี้ แล้วก็มีตะเกียงเผื่อใครยังไม่ได้ซื้อโลกแรกสำหรับมอน พวก skeleton พวกเนี้ยหรือดาบมันจะพุ่งเข้ามาฟันเรากันได้เลยนะครับนี่แล้วก็ตี แต่สเกลอันเนี้ยผมไม่แน่ใจมันเป็นเพราะอะไรนะ บางทีมันก็แบบ เหมือนมันกิ้งอยู่มั้งจังหวะตีเราก็ตีไม่ได้ ในส่วนของตรงนี้ครับผมจะแนะนำการฟาร์มอยู่2จุด ลงไปด้านล่างกับขึ้นไปผมจะพา ทางลงก่อนเนาะ ทางลงเนี่ยเราจะลงมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เราก็จะถึงจุดฟาร์มตรงนี้เลย เราจะวนโดยการ ตีตรงนี้เสร็จปั๊บวนเข้าไป แล้วก็วน วนมันก็จะออกมา ในจุดเดิม ตรงนี้ เรียบร้อย ตัว มีดสั้นผมแนะนำไปแล้วเนาะถัดมาตัวขวานี้มันก็จะเดินเข้ามาฟันกันแล้วก็รอมันฟันอีกรอบ นี่ผมพลาด กันแล้วมันจะตีก็ เซิร์ฟมัน ping อะ มาแล้ว มีอีกไหมโซฟานมี ตีกันจะตีรอบกันผมกันไม่อยู่เลยอะ โอ้ผมกันไม่อยู่จริงว่ะ กัน แล้วก็ตีสวนไปเลยครับ ประมาณนี้ ถ้า spear มันก็จะฟันได้หลายฮิตเนาะสำหรับตัวขวานผมว่ากันง่ายกว่ามันง้างนาน แต่2ตัวนี้ก็ไม่ไหวนะ พอหาขวานอีกทีนึงแบบ ขวานเนี่ยครับมันจะง้างเร็วไป เอามันง้างก่อน ง้างกันแล้วก็ลองฟันกันอ้าว ทำไม อะไรอ่ะ นะครับในส่วนของตรงขวานอ่ะยังไงก็ต้องกันก่อนครับ เอาให้ปลอดภัยอ่ะกัน เราค่อยตีครับมันยังไงก็ติดสตันแหละประมาณนี้ สำหรับอาวุธอีกอันหนึ่งความไวมันจะน้อยกว่าเนาะ เล่นได้ไหม มาลองดู การไม่ทันเนาะ การไม่ทันเลย เอาขวานใหม่ โอ้โห โอ้โห การ ก่อนก็ไม่ได้อีก เซิร์ฟมัน ping อ่ะ ถ้าจะฟาร์มมอนอ่ะผมแนะนำหาเซิร์ฟแบบ ping 40พอนะไอ้นี่มัน200อ่ะ ping มัน200อ่ะ มันจะเล่นยากแต่ว่าถ้าอยู่ในเซิร์ฟ ping น้อยก็สามารถ ฟาร์มมอนกันตีไปได้เรื่อยๆครับ drop ตัวนึงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีพวก material ต่างๆตรงนี้ก็ ยอดมนุษย์เนี่ย เซิร์ฟ2คนนะเนี่ย โอเค ผมจะพาไปในส่วนของด้านบน ต่อเลย ส่วนของด้านบนก็คือทางนี้ครับก็คือเดินขึ้นได้เลย Danger เนาะแล้วก็เดินขึ้นมา โอเคตัวระเบิดผมขอตีนะแล้วก็จะมีส่วนของ Pickaxe แล้วก็จะมีของตัวนี้ก็เป็น quest มั้ย ไม่แน่ใจว่า quest ประจำวันหรือเปล่า แล้วก็จะมีทางลงแต่ผมขอพูดในส่วนของจุดฟาร์มต่อก่อน ลืม พูด นะครับเดินเข้ามาเนาะเห็นตัวนี้แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาตรงนี้สามารถยืนฟาร์ม2ก้อนได้เนาะ ก็ค่อนข้างดีจุดนี้แต่จะมีโอกาสเกิดแร่ใหญ่ก็ ถ้าเกิดแร่ใหญ่ก็ซวย แล้วก็สามารถเดินเข้ามาตรงนี้ครับก็จะมีจุดฟาร์มอีกจุดหนึ่ง เป็นโถงใหญ่ตรงนี้เลย โถงตรงนี้สามารถวนตีได้ก็คือวนตรงนี้ครับวน โอ้เซิร์ฟ เน่าจัด นะครับวนได้เลย วนตรงนี้ได้ เนี่ยครับประมาณนี้สำหรับการวนตีในตรงจุดนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตรีตัวแล้วเดี๋ยวจะพาลงไปด้านล่าง วิธีลงไปด้านล่างครับเราต้องมี pickaxe ที่สามารถขุดได้ก่อน 80 my power คิดว่าขุดลงไปได้แล้วแต่ว่า ไม่ค่อยแนะนำเนาะในการซื้อ pickaxe นี้ให้ซื้อแค่นี้พอแล้วหาเซิร์ฟที่เขาขุดอยู่เดินลงไปง่ายกว่า เนี่ยครับก็เดินขึ้นมานะครับ เลี้ยวขวาร่องนี้แล้วก็เลี้ยวขวาลงไป ถ้าเซิร์ฟที่มีคนขุดอยู่ก็สามารถ รอเขาขุดแล้วก็ลงไปได้เลยเนาะ แต่ถ้าไม่มีก็ รีเซิร์ฟครับ รอแป๊บนึงครับ โอเคพอลงมาได้ปั๊บมันก็จะมีมอนให้เราตีหลายตัวถ้าเป็นตัว dagger เนาะหรือมีดสั้นมันก็จะตีเหมือนเดิม มันจะเดินเข้ามาที่มันเลยกัน แล้วก็ตีมันคืนตัวนี้ผมแนะนำให้ตีไปเลยการแค่ละฮิตแรกถ้ามาตัวขวานก็เหมือนเดิมครับมันก็จะเดินเข้ามาง้างแล้วก็ลอยทีหนึ่งแล้วก็ตี มันน่าจะติด stun นะครับถ้ามีดเราไวพอ ประมาณนี้จบ จะมีตัวหนึ่งที่ตีง่ายแนะนำเป็น slime เนาะ slime มีไหมอ่ะ นี่มีสลามเกิดอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเคียวอ่ะ มันค่อนข้างยากเนาะ มันเก่งเกินไปนิดนึง เพราะว่ามันเริ่มมามันจะตีเราก็จริง เรากันได้ครับ แต่มันมีโอกาสเคาน์เตอร์เราด้วย เคียวเนี่ย สลามครับ มันจะมี mark ขึ้นกันเลย แล้วก็ตีได้เรื่อยๆครับ ตีไปเถอะ ตัวพวกเนี้ย จริงๆสลาม แนะนำยังไงก็ต้องกันอยู่ดีอะ สลามตีค่อนข้างแรงเนาะ แล้วมันจะวนตีได้เรื่อยๆ สลามนี่น่ากลัว ทำไมตัวริปเปอร์ผมไม่แนะนำให้มือใหม่ตีเลย เพราะมันตีเราแรงมาก อันนี้ผมมีชุดไง เนี่ยครับ คือมันมีการของมันอีกอะ ต้องระวังนะริปเปอร์ ในส่วนของตรงนี้ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเอา pickaxe 500,000 ด้วยเนาะ เพราะว่า pickaxe 150,000 เราสามารถซื้อได้เลย pickaxe 150,000 ก็จะอยู่ตรงนี้ซื้อได้เลย แต่ว่า ผมก็ไม่เห็นมีใครใช้นะ คนแนะนำก็ไม่ค่อยมี ก็เลยคิดว่าข้ามไปเถอะ แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้ครับ เดินตามมาเลยเนาะ มันจะมีให้ส่ง quest Demonic แต่ว่า pickaxe 500,000 น่าจะ end game มากๆแล้วเนาะ น่าจะต้องมี pickaxe 120,000ก่อนเพื่อไปขุดแร่ลาวาให้ได้ แล้วก็มาส่ง quest แร่ที่ต้องใช้นะครับ ก็คือ Demonic อันนี้ 3 ก้อนเนาะ ส่ง quest เขา เขาจะให้กุญแจมา แล้วก็เดินเข้ามาในประตูนี้ครับ เปิดประตู แล้วก็เดินเข้ามาซื้อได้เลยเนาะ แนะนำเป็นเผ่ากอบลินนะ กอบลิน ใช่ กอบลิน มันก็จะสามารถลดราคาลง 12% สามารถซื้อได้ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น pickaxe end game หรือ pickaxe จบได้แล้วแหละมั้ง เพราะว่ามันมีปรับ status มาอีกเนาะ เรื่องของ luck ก็เพิ่มขึ้น ผมแนะนำแล้วกันเนาะ เป็น pickaxe อันนี้สุดท้ายเลย แต่ว่าเรื่องของการเอา rune ไปอัพมันก็ใช้เวลาอีก แต่ว่าถ้าแนะนำให้จบก็คือตัวนี้แหละ จบของจริง สำหรับในคลิปนี้ในโลก2น่าจะมีเท่านี้เนาะ ถ้าแบบเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับกันด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ